ทุกคนวันนี้ผมมีเวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับผมเลือกมาล่องที่อำเภอบ้านตากนะครับส่วนเหยื่อที่ผมเลือกใช้วันนี้นะครับผมจะใช้เป็นเหยื่อ Micro Spoon ของค่าย King Frog นะครับตัวนี้ขนาดสามเซนน้ำหนักสามกรัมนะ เล่นเป็นงานเล็กๆนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราล่องกันเลย สาธุเท้าแข้งเท้าขาเด้อ อุ้ยอุ้ย คนแต้มแรกเรามาแล้ว กระสูบจิ๋วนะครับ ไง ถึงแล้วครับอำเภอบ้านตากครับผมมาพร้อมฝนเลยป่า หนึ่งแต้มนะครับ โอเค ตัวนี้กัดเป็น Micro Spoon ของค่าย King Frog นะครับ สีเขียวสีเขียว ตัวนี้ผมขอปล่อยนะเดี๋ยวคัดไซส์เอากลับบ้างนะครับ ไปขอบคุณครับ อาจจะตกได้อีกไม่นานนะทุกคนดูฝนดิ ฝนใกล้จะมาแล้วไป
ลึกมากนะพี่
อยู่นะครับโอ้โห หัวจะเจอตัวนะครับ ลมก็แรงทุกคน อีกหนึ่งแต้มนะครับ กระสูบบ้านตากตัวน้อยๆนะฮะ ตรงนี้ หน้าเราน่าจะเป็นสะพานบ้านตากแล้วนะทุกคน ล่องมาได้หลายตัว ขอบคุณครับตอนนี้ปลาหายากจริงๆแต่ก็ใช้เหยื่อ Micro Spoon ตัวเล็กๆนะครับในการตก นี่ก็ได้เพลินๆอยู่ โอ้แต่ลมแรงจัดเลยอะ
อืมตีเหยื่อสายโค้งเลย
ไปไม่ได้นะล่องแล้วนะ
อืม
อุ้ย โดนว่ะทุกคน อีกหนึ่งแต้มครับหลังสะพานเลย เราจะตกต่อนะ กับสปูนนะทุกคน ช่วงนี้เจอแต่ไซส์เล็กๆนะครับ เหมือนน้ำเคยพ้นจะปล่อยโหดนี่ สะพานนะครับ ตัวนี้กลับเป็น spoon นะครับ King Frog สามเซนนะครับน้ำหนักสามกรัมนะ ไป เล็กๆเลยปล่อยใหญ่ก็อาจจะเอากลับอยู่นะครับ นี่ไม่โคขุดใช่ไหมเนี่ย น้ำมันเซาะไม่ได้ขนาดนี้หรอก น้ำออกน้ำออกรูน้ำออกอุ้ยโดนเลยนี่ไงรูน้ำออก อีกหนึ่งแต้มทุกคน กระสูบจิ๋วนะครับ
มีน้ำออก
รูน้ำลินลินนะครับ อีกหนึ่งแต้มนะทุกคน โอเควันนี้ ตีเล็กๆนะครับหนีจากสำเงามา เพราะสำเงาแห้งจัดเลย น้ำมันน่าจะซึมออกมา โอเคกลับไปสปูนนะครับสามกรัมนะตัวนี้อืมตัวนี้เขาเล็กเป็นสีเขียว เฮ้ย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  เฮ้ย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 อุ้ยไม่โดนอีกแล้ว โดนแล้วครับโอ้โหนี่ไง เป็นฝูงเลยถ้าสงสัยจะเป็นปลานะทุกคน อะไรนะปลาซิวอ้าว นี่ไง ใช่ด้วยนะครับทุกคน โอ้โหตัวยังใหญ่ครับ เต็ม
ใหญ่ไปไหมผม
ต้องถ่ายรูปแล้วล่ะ signature เลยครับ สำหรับแม่น้ำปิง
ปีนี้ผมยังไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย
โอ้ โหดูตัวดิ นี่น่าจะไข่ด้วยนะทุกคน อุ้ยปลาซิวอ้าวแล้วทุกคน
ไข่จะพุ่ง
signature เลยตัวนี้กัดเป็น spoon สามกรัมนะครับของ King Frog นะตัวนี้สีเขียวด้วยทุกคนนี่ทุกคน สีเขียวนะ โอเคครับตัวนี้ผมขอปล่อยนะ ให้คู่กับแม่น้ำปิงบ้านผมไปเรื่อยๆนะครับ อันนานเราจะเจอตัวทีไปขอบคุณครับ